นับหนึ่งถึงสิบ สามสิบครับสามสิบ ห้าสิบครับห้าสิบห้าสิบ อ่านับหนึ่ง นับ เจ็ดสิบครับเจ็ดสิบนี่ร้านอาหารไทยเจ็ดสิบ ร้อยเหรียญครับร้อยเหรียญ ร้อยเหรียญนับหนึ่ง นับสองนับ ร้อยยี่สิบครับร้อยยี่สิบ <laughs> อ่า อยากให้เก็บไว้นะครับอยากให้เก็บไว้ในเป็นทรัพย์สมบัติโชว์กันในบ้านนะฮะ ครั้งหนึ่งของการต่อสู้เพื่อบ้านเมืองนะครับมีลายเซ็นของคุณสนธิด้วยนะฮะเอาเป็นว่า นับหนึ่งผมนับถึงสิบนะผมปิดตานับครับ นับหนึ่ง นับสองนับสาม นับสี่นับห้า นับหก นับเจ็ด ร้อยสี่สิบครับ ร้อยสี่สิบนะครับ อ่าผมปิดตานับอีกนะ นับหนึ่ง นับสองนับสาม นับสี่ นับห้า นับหก นับเจ็ด นับแปด นับเก้า ร้อยห้าสิบครับ อ่า จะนับแค่ห้าแล้วคราวนี้ นะครับตอนนี้เสื้อตัวนี้นะครับมีมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ อ่า นับหนึ่ง นับสอง นับสองครึ่ง นับสาม นับสี่ นับสี่ครึ่งอ่า นับห้าครับ ลาเสื้อตัวนี้นะครับอยู่ที่ร้านของพี่ ร้านไทยดิสนะครับอาจจะโชว์อยู่ที่ร้านไทยดิสนะครับ ซึ่งทำโดยมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินนะครับรุ่นนี้รู้สึกว่าจะไม่มีแล้วนะฮะเท่าที่ผมรู้มาก็คือรุ่นนี้หายากมากนะครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ